สนุกเขาละถึงจะไม่ได้เล่นน้ำก็วิ่งเล่นก็เอานะลูกนะ <laughs> เย็นสบายเย็นสบายเลย ฮะ ลิ้นห้อยแล้ว เริ่มลิ้นห้อยแล้ว
ที่
<laughs> คลื่นแรง คลื่นแรงลมแรง ไปไปวิ่งเล่น <laughs> ไปแล้วนั่น วันนี้ไม่เหมาะกับเล่นน้ำครับ นี่โซนแหลมแท่นนะน้ำยังใสอยู่แต่ลมแรง แต่มันมีโขดหินลงไม่ได้หรอก ฝั่งทางโน้นนะน้ำตื้นแต่ลมแรงมาก ทำอะไรลูกไป
ไปค่ะ
ไป
เดินต๊ะแต๊ะต๊ะแต๊ะ
ขาสั้นๆน่ะเดินติ๊ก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  สำรวจสำรวจ <laughs> น้ำเนี่ย คลื่นแรงจริงนะ นู่นสนุกเขาละ อดเล่นน้ำเลยเตี้ย อดเล่นน้ำเลย เริ่มเหนื่อยแล้วครับ <laughs> จองที่ซะแล้ว จองที่แล้ว เอา ขัดเล็บดินั่นน่ะ
ตายแล้วอะ ไปค่ะ
ไป เดี๋ยวน้ำทะเลก็มาสะลง เอาจองอีก เอาไงต่อ เอา เอา <laughs> ลีลาเยอะ ลมแรงด้วย นี่
ค่ะ
ลมแรง
ยัง วะ นะ
ไปเดินลงเล่นได้ไหม ฮะ ไปไหม ลงไปไหม ฮะ โอ้ ฮะ เหรอ <laughs> ดูดิ ดูดิ เดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้กินลูก ชอบไหม เออเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มาดูนี่ดูนี่ดูนี่ ไหนดูดิเฮ้ยโดดไม่ได้นะ โดดไม่ได้นะ เออ โอเล่นน้ำเลยเหรอ ฮะ โอเล่นน้ำเลย
น้ำไหมครับ น้ำไหมน้ำไหม
มาไม่ถูกวันน่ะ กินน้ำก่อนลูก
อ่ะลูก เดี๋ยวแม่เติมให้ น้ำเย็น
น้ำเย็นเขาชอบ โอ้ย ร้อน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 เหรอ
อ้าว ลอยเลย
ให้พลังงานเยอะ นะ
วิ่งเหนื่อยเลยไม่ได้ว่ายน้ำวันนี้
อดเลย
ว้าว
มาผิดวัน เออ โอ
พอยังพอยัง
้ ไปกินน้ำมาแรงเยอะ
น้ำ
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นู่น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  มามา นี่ เออ นี่นี่นี่ กลัวไม่ขึ้นอ่ะ ฮะ กลัวไม่ขึ้นอ่ะ
นะอยู่ไหมนี่ อยู่ไหมคะแม่มา น่าจะเห็น
ใช่ หวงรถเด้ ฮะ มีใครไปใกล้รถ ฮะ มีใครไปใกล้พี่มีใครไปใกล้พี่ชีหมอกเหรอ ฮะหวงรถดิ ไปแล้วเขาไปแล้วไม่
ไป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 
ไม่เอา ไปแล้ว ต้องพากลับแล้ว ไม่มีที่เล่น เสียดาย ฮะ ขึ้นทางนี้มา
ไปอะ ไปกับพ่อ ไปกับพ่อ
นี่ ทางนี้
เองได้หรือเปล่า
มา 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 ขึ้น ขึ้น ขึ้น
ขึ้นมาครับ
ขึ้น ขึ้น เออ
เก่งจัง
ร้อน ร้อน ร้อน
แม่เปิดให้ แม่เปิดให้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
กลับบ้านนะ
กลับบ้านแล้วนะ
รอบนี้งดเลย งดเล่นน้ำเลย
น้ำเลย
เสียดายเลย
มาใหม่นะลูกเนาะ
เนาะ <laughs> ลิ้นห้อยเลย เอ้ย อ่ะ ไหน
เห็นไหม
อ่ะ โอ้ย โอ้ย ร้อน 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 ร้อนนะ รอบหน้าค่อยมาว่ายใหม่นะลูกนะ เออ เนี่ยออกมาเดินเล่นแป๊บหนึ่งก็ยังดี ดูร้อน ร้อน ร้อนครับ มุด <laughs> มีช่องแอร์อยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs> กลับบ้านลูก
บ๊ายบาย
เสียดายคลื่นแรง เอาขึ้นมา ขึ้นมา เอา บายบายบางแสนนี่ บายบาย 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 บางแสน บายบายนะ